ความเป็นไปได้สูงนะคะเพราะว่าเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่เริ่มชะลอตัวลงเนาะเราเห็นข่าวการส่งออกอะค่ะก็ติดลบมาหลายเดือนติดนะคะเรายังไม่นับรวมถึงว่า ถ้าอเมริกามี recession แล้วก็จีนนะคะเศรษฐกิจอ่อนแอกว่าที่คาดอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหา มาประกอบกับถ้าบริษัทที่มีหนี้สินในสัดส่วนที่สูงอะค่ะแม้ว่าค่าใช้จ่ายรายได้สมมติรายได้เขาเท่าเดิมเนอะแต่ว่าดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอะมันก็จะทำให้ภาระดอกเบี้ยจ่ายสูงขึ้นก็อาจจะมีผลทำให้บริษัทขาดสภาพคล่องได้นะคะก็คือเป็นจากเศรษฐกิจด้วยกับอัตราดอกเบี้ยที่ส่งผลทำให้ต้นทุนทางการเงินสูงขึ้นและมีภาระค่าใช้จ่ายจากดอกเบี้ยที่สูงขึ้นค่ะทำลักษณะเป็นแบบจัดพอร์ตเนอะ asset allocation นะคะตามความสามารถในการรับความเสี่ยงของลูกค้าซึ่งแน่นอนในส่วนของ
อืม
ตราสารหนี้ค่ะเราก็จะแนะนำอยู่2ส่วนเนอะให้ไปซื้อกองทุนรวมตราสารหนี้นะคะสำหรับนักลงทุนที่รายย่อยนิดนึงนะแล้วเงินไม่มากก็ต้องไปลงทุนผ่านกองทุนรวมแต่ว่าสำหรับนักลงทุนที่มีกำลังขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะการพี่ก็มีบางส่วนให้ไปลงในหุ้นกู้โดยตรงเพราะว่าก็จะได้รับกระแสเงินสดเป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างเต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่าซื้อผ่านกองทุนรวมตราสารหนี้ค่ะก็โดยเฉลี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่รับได้ถ้าความเสี่ยงต่ำสัดส่วนก็จะค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้ารับความเสี่ยงได้สูงก็อาจจะประมาณ 20-30% ของพอร์ตการลงทุน ที่ให้ลงในตราสารหนี้ค่ะ
อืม
ผมว่าอันดับแรกคนต้องเข้าใจคำว่าหุ้นกู้ก่อนว่าคืออะไรหลายคนยังเข้าใจว่าหุ้นกู้มันก็เหมือนกับหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆคืออยากให้เข้าใจก่อนว่าถ้าเป็นหุ้นจริงๆเนี่ยคือความหมายคือเราไปลงทุนเหมือนเราเป็นเจ้าของเนาะแต่ถ้าคำว่าหุ้นกู้ความหมายจริงๆคือเราเนี่ยไปเป็นเจ้าหนี้คือความหมายคือเราปล่อยกู้ให้กับบริษัทนะครับซึ่งหุ้นกู้เนี่ยมันอยู่ในหมวดเดียวกันกับพวกพันธบัตรรัฐบาลนะคนงงเอ๊ะมันเหมือนกันยังไงความจริงคือเราเป็นเจ้าหนี้เหมือนกันครับพันธบัตรรัฐบาลเราให้รัฐบาลเนี่ยกู้เพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันก็เลยต่ำนะครับส่วนหุ้นกู้เนี่ยเราให้บริษัทที่เป็นเอกชนเนี่ยกู้ความเสี่ยงเนี่ยก็จะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ทีนี้เนี่ยหุ้นกู้เนี่ยนะครับก็ต้องไปดูก่อนว่าเฮ้ยบริษัทนั้นเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมันมีเครดิตอะไรยังไงแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบเดียวกับพี่นี้เลยคือยังไงหุ้นกู้เนี่ยมันก็ต้องลงทุนนะครับเพราะว่ามันก็ยังดีกว่าฝากเงินไว้ในธนาคารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่พอร์ตการลงทุนของเราว่าเรารับได้แค่ไหนเพราะตรงนี้เราจัดเป็นพอร์ตในส่วนของตราสารหนี้นะครับรวมถึงพันธบัตรรัฐบาลต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงเลยบางคนก็
เออ อืม
10% 20% 30% เพียงแต่ว่าไม่ใช่ว่าบอกว่า 30% แล้วเราซื้อหุ้นกู้แค่บริษัทเดียวอย่างเงี้ยอันนี้เสี่ยงเกินไปถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าแบบที่พี่นี้บอกคือแปลว่าคุณมีเงินไม่เยอะมากพอเนี่ยก็โปรดกรุณาไปลงทุนผ่านกองทุนรวมเพราะว่ากองทุนรวมเนี่ยเขาก็จะกระจายลงหุ้นกู้หลายๆตัวตรงนี้มากกว่า
มันก็สอดคล้องกับที่เราคุยกันเลยเนอะเรื่องของการที่ต้นทุนทางการเงินมันเริ่มสูงขึ้นพร้อมๆกับเรื่องของเศรษฐกิจที่มันมีแนวโน้มมีปัญหาภาคการผลิตต่างๆก็มีปัญหาเนี่ยจริงๆตอนนี้ในทีมในฝั่งของ
ใช่
Innovest Excel ก็ คือพิจารณากันวุ่นเลยในเรื่องของบริษัทที่มีปัญหาต่างๆที่น้องอีกเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับผมว่ามันจะมีผลกระทบบ้างน้อยแค่ไหนเราก็รัน เรื่องของโมเดลรันอะไรกันต่างๆกันวุ่นเลยในช่วงนี้นะครับผมก็คือภาพความเสี่ยงเนี่ยมันมีมากขึ้นจริงๆนะต้นทุนทางการเงินที่มากขึ้นเรื่องความสามารถในการทำธุรกิจต่อไปนะ net profit margin อะไรต่างๆที่มันจะลดลงเนี่ยมันมีภาพอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า สิ่งที่พี่มองว่าสาเหตุที่ทางฝั่งของแบงก์ชาติเนี่ยเขายัง ส่งสัญญาณที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อในระยะต่อไปอีกเนี่ยก็เพราะว่าเขาอยากให้ตัวนโยบายการเงินเนี่ยกลับมาคำที่เรียกว่า normalization หรือว่ากลับมาเป็นปกติซึ่งถ้ามองจากภาพเขาเนี่ยเขาคงมองภาพว่าถ้า normalization หมายความว่าดอกเบี้ยกับเงินเฟ้อเท่ากันนะครับผมแล้วก็ประมาณการครั้งนี้เขาก็ส่งสัญญาณมากขึ้นว่าเงินเฟ้อปีนี้เขามองว่าอยู่ที่ 2.5 แสดงว่าดอกเบี้ยก็อาจจะวิ่งขึ้นไป 2.5 ด้วยเช่นกันนี่คือเขาอาจจะเป็นการไกด์ในจุดนั้นนะครับผมในภาพเช่นนี้ สิ่งที่เรียกว่า terminal rate ในภาพเช่นนี้ซึ่งเขามองภาพว่าข่าวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นได้แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย headwind ต่างๆที่มันมีมากขึ้นจาก macro ที่มันจะ drift down เข้ามาสู่ไมโครอย่างที่น้องอีกถามมาเนี่ยมันจะเป็นในมุมพี่แล้วกันก็คือมองว่ามันจะเป็นตัวที่กดดันทำให้เราไม่สามารถที่จะขึ้นดอกเบี้ยไปได้เท่ากับในตัวเป้าหมายที่อยากให้เป็นนะครับผมครับ
หุ้นกู้ที่มีประกันกับหุ้นกู้ที่มันไม่มีประกันเนี่ยมันการดำเนินการเนี่ยมันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงครับพี่พีทอันนี้เผื่อจะเสริมได้
คือต้องบอกอย่างนี้ครับอย่างที่บอกพอพูดคำว่าหุ้นกู้หลายคนยังงงบอกว่าเอาเป็นว่าเจ้าหนี้ครับเอาหลักง่ายๆเลยมันเหมือนเจ้าหนี้ครับเจ้าหนี้มีประกันกับไม่มีประกันเจ้าหนี้ประกันเนี่ยเช่นยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเราเป็นเจ้าหนี้ปกติเนาะไปกู้แล้วให้เขาจดจำนองบ้านเนี่ยแปลว่าถ้าเราจะยึดทรัพย์เขาเนี่ยเรายึดบ้านเขาได้ก่อนเลยถูกไหมครับแต่ถ้าเจ้าหนี้ไม่มีประกันเนี่ยเราผมปล่อยคลีนโลนเนี่ยก็คือปล่อยหนี้โดยไม่มีหลักประกันเนี่ยกว่าจะฟ้องเนี่ยหมายความว่าต้องให้เจ้าหนี้มีประกันเนี่ยได้บังคับหลักประกันนั้นไปก่อนถ้าเงินเหลือเราถึงจะได้อ่ะกลับมาที่หุ้นกู้เหมือนกันอ่ะหุ้นกู้เนี่ยบริษัทก็อาจจะมีการวางหลักประกันนะอาจจะเป็น
อ่า ครับ อืม
ไปซื้อหลักประกันของธนาคารไปซื้อพวกบอนด์พวกอะไรพวกนี้ของธนาคารมาเป็นหลักประกันหรืออะไรก็ตามคนมีประกันภาษาชาวบ้านเลยคือมีสิทธิ์ดีกว่าก็ได้เงินจากหลักประกันนั้นก่อนถ้าเงินเหลือไอ้คนที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยถึงจะได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อเนี่ยการมีหลักประกันเนี่ยย่อมดีกว่าแต่ถามว่าเอาถ้าอย่างนั้นทุกคนก็ซื้อแต่ที่มีหลักประกันสิไม่ครับถ้าเวลาเราเป็นบริษัทเราก็ต้องจูงใจไงถ้าสมมติมีหลักประกันผมบอกว่าให้ดอกเบี้ย
อืม อ่า
2% ไม่มีหลักประกันผมให้ดอกเบี้ย 5% อ่ะคุณเทคความเสี่ยงมากกว่าไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะย้อนกลับไปหาเราตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อแล้วว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน นะครับซึ่งแต่ก็อย่างที่บอกนะหุ้นกู้เวลาได้รับชำระเงินนะก็จะเรียงลำดับอย่างนี้หุ้นกู้มีหลักประกัน หุ้นกู้ไม่มีหลักประกันนะครับ และอาจจะมีหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ แล้วถึงจะเป็นคนที่ถือหุ้นจริงๆนะหุ้นสามัญเนี่ยนะครับก็หุ้นสามัญแบบมีบุริมสิทธิ์ก็ได้ก่อนถ้าหุ้นสามัญปกติก็ได้ทีหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติบริษัทนี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์คำถามคือถ้าเขาเกิดมีปัญหา
อืม
คนที่เดือดร้อนมากกว่าเนี่ยมากกว่าคนถือหุ้นกู้เนี่ยคือคนที่ถือหุ้นบริษัทนั้นด้วยซ้ำคือเจ้าของเนี่ยได้รับชำระหนี้คืนหลังสุดเลยนะครับคนถือหุ้นกู้เนี่ยเปรียบเสมือนเจ้าหนี้เนี่ยได้คืนก่อนนะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันเลยต่ำกว่าแต่ถามว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่ไหมมันก็ยังมีแบบที่เราเห็นทุกวันนี้นี่แหละ
อืม อืม ซึ่งไอกระบวนการพอสมมติว่าเรารวมตัวเหมือนที่พี่นี้บอกเมื่อกี้นะครับแล้วได้สิทธิ์อะไรตามที่กำหนดไว้ก็คือ50%เนี่ย
ครับ ครับ
เสร็จปั๊บมันจะเป็นขั้นตอนอะไรต่อไปนะครับเผื่อเนี่ยคุณผู้ชมเข้ามาในโอ้โหคอมเมนต์หลายคนโดนเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
โอ้โหโดน 500,000โดน5 ล้านเลยเหรอ
ก็ ต้องรวมตัว
อื
ก็ต้องรวมตัวกันไปฟ้องแหละครับคือการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยโอเคมันต้องไปฟ้องอยู่แล้วอันนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆมันเหมือนผิดสัญญากู้ครับหุ้นกู้นะอันนี้เรายังไม่ได้บอกนะว่าบริษัทเอาเงินไปใช้ทำอะไรผิดพลาดนู่นนี่นั่นอันนั้นอีกเรื่องนึงนะเอาอันดับแรกก่อนเลยตามหุ้นกู้เนี่ยไปว่าบริษัทเนี่ยนะครับเขาไม่มีสภาพคล่องที่เพียงพอนะแล้วเขาชำระไม่ได้แต่การฟ้องเนี่ยมันก็ได้สองแบบเนาะบางคนเนี่ยถ้าเรานึกถึงการบินไทย
ม อ่า ครับ
การบินไทยเขาก็ไม่ได้ฟ้องให้ชำระหนี้แต่เขาอาจจะมีการไปขอให้มีการฟื้นฟูกิจการก็ได้การฟื้นฟูกิจการคือทำให้บริษัทเนี่ย ยังมีอาจจะต้องบอกว่าเหมือนบริษัทเนี่ยสามารถจะไปต่อได้ เช่นบางทีอาจจะมีการอัดเงินเข้าไปการเติมเงินเข้าไปนะครับอาจจะมีการออกหุ้นใหม่หรือกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินแล้วไปตัดลดหนี้หรือตัดดอกของคนที่ถืออยู่เดิมเนี่ยเพื่อให้บริษัทเนี่ยมันรันต่อไปได้แล้วทุกคนเนี่ยก็อาจจะได้รับแต่อาจจะได้รับคืนช้าหน่อยก็ได้ หรือแต่ถ้าเรามองแล้วว่าพอทำแผนฟื้นฟูมา เราดูแล้วแม่งยังไงก็ไม่มีอนาคตแบบนี้เนี่ยเราก็บอกว่าไม่รับแผนฟื้นฟู
เออ อืม
บังคับชำระเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเนี่ยก็จะเหมือนขายทอดตลาดบริษัททั้งบริษัทนะใครที่มีเป็นหุ้นกู้มีหลักประกันก็ได้เงินคืนก่อนใครไม่มีหลักประกันก็คืนทีหลังประมาณนี้ครับ
เอกสารหรืออะไรที่เราควรจะต้องเตรียมให้มันพร้อมนะฮะกับการที่จะไปยื่นอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างครับพอจะทราบไหมฮะ
ก็ ครับก็ต้องเป็นหลักฐานของตัวเรานั่นแหละครับในหลักฐานในเรื่องของการซื้อหุ้นกู้คือง่ายๆคือต้องเป็นเอกสารที่แสดงสิทธิ์นั่นแหละว่าเราเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นจริงหรือไม่จริงนะครับส่วนเรื่องอื่นเนี่ยผมจากประสบการณ์แล้วกันในหลายๆเคสที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพวกสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยที่เขาเข้าไปซื้อหุ้นกู้พวกนี้เขาจะเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นคนที่นำแล้วก็ช่วยผู้ถือหุ้นรายอื่นๆอยู่แล้วเพราะเขามีศักยภาพพร้อมแล้วกันเนาะเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ารายย่อยเดือดร้อนอย่างเดียวพวกตัวบริษัทต่างๆเนี่ยเขาก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะมีการจ้างทนายบางเคสเนี่ยเท่าที่ผ่านมาเขาเรียกว่าทำเป็นคดีกลุ่มนะครับคดีกลุ่มเนี่ยจะต่างจากคดีปกติคดีปกติเนี่ย
อืม
ใครอยากได้เงินคนนั้นก็ต้องฟ้องถ้ามีคนฟ้องด้วยเราก็ไปขอร่วมฟ้องก็ได้แต่ถ้าเขาขอฟ้องนะครับอันนี้ต้องชื่นชมตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ยก็เอามาใช้ตั้งแต่ปี58เขาเรียกว่าเป็นการดำเนินคดีแบบกลุ่มหรือ class action ซึ่งไอ้พวก class action เนี่ยในอเมริกาใช้กันเยอะ class action ความหมายคือถ้าผมฟ้องหรือพวกบริษัทต่างๆเนี่ยเขาฟ้องแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการฟ้องแทนทุกคนสมมติหุ้นกู้ชุดนี้เนี่ยเวลาเขาฟ้อง
อืม
ก็อาจจะเป็นการฟ้องแทนทุกคนเลยว่าเฮ้ยคนที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วพอเขาชนะคดีมีการขอรับชำระหนี้เราก็แค่ไปขอยื่นขอรับชำระหนี้เข้าไปด้วยก็ได้นะครับว่าตอนนี้มันเริ่มเอามาใช้แล้วอันนี้เท่าที่ผมเห็นเนาะในคดีแต่ว่ามันก็อาจจะยังตะกุกตะกักหรือล่าช้าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับกันไปนะแต่ว่าก็ดีกว่าสมัยก่อนละสมัยก่อนนี้ถ้าคุณไม่ฟ้องคุณก็เสียสิทธิ์นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยพอเป็นคดีกลุ่มแล้วทุกคนได้สิทธิ์นั้นไปด้วยเลยครับ
หลายท่านน่าจะถือหุ้นกู้ประมาณหนึ่งเลยสมมุติว่ายังไม่ได้มีปัญหานะครับแต่เราเห็นเทรนด์มาละ3บริษัทเนี่ยโหผิดนัดชำระหนี้ไปแล้วเราควรต้องไปดูอะไรบ้าง
ซื้อไปแล้วก็อาจจะต้องตุ้มๆต่อมๆนิดนึงเนาะแต่ว่ามันก็มีโอกาสขายในตลาดรองได้นะคะขายในตลาดรองถ้าเราวิเคราะห์ดูแล้วแล้วเรารับความเสี่ยงไม่ไหว เราก็อาจจะต้องติดต่อธนาคารหรือติดต่อโบรกเกอร์ที่เราซื้อมานะคะมันมีตลาดรองให้เราขายได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเราซื้อไปแล้วเราจะต้องถือจนครบสัญญา3ปี5ปี อ่ะเพราะฉะนั้นโอเคก่อนที่เราจะไปขายในตลาดรองเนี่ยเราอาจจะต้องกลับไปดูงบการเงินของเขาอีกทีหนึ่งอะค่ะ ดูงบการเงินเนอะแล้วก็ใช้เคสของหุ้นตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะว่าเราจะดูแต่ งบกำไรขาดทุนอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ต้องไปดูละเอียดถึงงบกระแสเงินสด
อืมใช่
ต้องไปดูเรื่องของลูกหนี้การค้า สินค้าคงเหลือระยะเวลาเก็บหนี้ ตัว DE ratio ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อดูว่าเฮ้ยแบบไอ้งบที่มันสวยงามสวยหรูเนี่ยแต่จริงๆแล้วไส้ในอะค่ะมันมีเงินสดพอหรือเปล่าที่จะจ่ายคืนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องเข้าไปดูงบการเงินอย่างละเอียดมากขึ้นแล้วพอดูแล้วแล้วเริ่มรู้สึกกังวลเนอะแล้วกังวลจากคนอื่นอาจจะไม่กังวลก็ได้นะเราสามารถเอาหุ้นกู้ตัวนั้นอะที่เรากังวลเนี่ยนะเอาไปขายในตลาดรองได้
นะฮะ
ถ้าเขาให้ขายนะเพราะว่าอย่างตอนเนี้ย ก็อาจจะถ้าเท่าตัวที่เสี่ยงมากก็อาจจะไม่ได้ขายไอ้เขาเรียกอะไรสภาพคล่องนะคะ ของตัวหุ้นกู้ตลาดรองอ่ะมันก็จะต่ำกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องพวกนี้ก็ลองปรึกษา
อืม
marketing หรือธนาคารที่เราซื้อหุ้นกู้ตัวนั้นมาค่ะแล้วลองคุยดูว่าเราอยากจะขายในตลาดรองอ่ะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ถืออยู่แล้วนะแล้วเริ่มกังวลแล้วกลัวว่าตัวเองรับความเสี่ยงไม่ไหว นะคะส่วนคนที่ยังไม่ได้เริ่มแต่กำลังมองอยู่แล้วอยากจะเริ่มต้นลงทุนก็อย่างที่คุณพีทพูดตอนต้นเลยอ่ะไอ้ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนอะไอ้ข้อกำหนดสิทธิ์ทั้งหลาย
อืม อืม
ตัวเลข DE บลาบลาบลาที่เราคุยกันมาตลอดเนี้ยคือถ้าเราฟังแล้วเรารู้สึกแบบแบงค์มากเลยอ่ะ เขาคุยอะไรกันอยู่หรออะไรอย่างเงี้ยก็แปลว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะซื้อหุ้นกู้เป็นตัวตัว อันนี้อาจจะต้องไปลองที่กองทุนรวมตราสารหนี้ก่อน
อืม
นะคะแต่ว่าถ้าใครเริ่มสนใจเนาะก็เข้าไปอ่านข้อมูลให้มันละเอียดมากขึ้นนะคะ
อืม อืม
อย่าดูแต่ credit rating อันนี้ขอเตือนไว้เลย
อืม
นะคะ credit rating อย่างเดียวไม่พอแล้วเพราะว่าก่อนที่ตัวนี้จะโดน technical default ไปเนี่ยเขาก็
โอ้โห ดูดีหมด
ดูดีหมดอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็อาจจะต้องไปดู
อืม
credit rating ไม่ดู credit rate ดูประกอบแล้วก็เข้าไปดูงบการเงินอย่างละเอียดนิดนึงอะค่ะ
อืมอืมครับ
แล้วก็เข้าไปอ่านในหนังสือวัตถุประสงค์การใช้เงินเขาจะเอาเงินไปทำอะไร แล้วก็หนี้สินมากน้อยแค่ไหนเงินสดพอหรือเปล่าและถ้าเป็นไปได้นะคะอาจจะไปดูรายชื่อผู้บริหารสักนิดนึงก็ได้
อืม อืม
ไปดูประวัติเขานิดนึงว่า
cross check อ่า
เขาเช็คดูประวัตินิดนึงว่ามีประวัติ อะไรที่มันแบบว่าหรือเป็นเขาเป็นเจ้าของกิจการจริงๆหรือเปล่าเอาพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าเราอาจ
อืม
ไม่พูดให้เกิดโดยหมายหัวเนาะก็คือถ้าเขาเป็นเจ้าของกิจการก่อร่างสร้างบริษัทมาด้วยน้ำพักน้ำแรงจริงๆก็
ครับ
likely ว่าเขาอ่ะน่าจะอยากดำเนินธุรกิจ ไปตามครรลองที่มันควรจะเป็นเอาว่าง่ายๆอย่างนี้ละอาจจะต้องไปดูถึงขั้นนั้นว่านี่เขาเป็นเจ้าของตัวจริงไหมเขาดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนานไหม
อืม
เขาตั้งใจที่อยากจะทำบริษัทนี้ให้มันเจริญเติบโตก้าวหน้าหรือเปล่าต้องดูหลายอย่างอะค่ะ
เข้าใจว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้ถือเป็นหุ้นกู้นะเข้าใจว่าส่วนใหญ่จะถือตัวหุ้นจริงๆเลยของบริษัทนะครับแต่ก็มีบางอันที่เป็นหุ้นกู้นะครับ
อืม ครับ
เท่าที่ผมเคยเห็นเท่าที่ผมเห็นตัวเลขแล้วกันนะสักเดือนที่แล้วเนี่ยจริงๆน้อยมากครับหมายถึงว่าเทียบกับสัดส่วนของกองทั้งหมดแล้วเนี่ย บางทีอาจจะแค่เปอร์เซ็นต์ 2% อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่ถือหุ้นอย่างเงี้ย จำนวนมากๆเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วทุกบริษัทมันมีความเสี่ยงครับยิ่ง บริษัทใหญ่ๆนะครับจะยิ่งกระจายการลงทุนเนี่ยเยอะครับกองนึงเนี่ยอาจจะมีหุ้นกู้อาจจะเป็นแบบหลักสิบหลักร้อยเลยคือเมืองไทยเนี่ยต้องบอกนี้ก่อนกองพวกนี้เราวิวัฒนาการมาเยอะขึ้นสมัยก่อนเนี่ยกองนึงเนี่ยอาจจะมีหุ้นกู้สัก5ตัวอย่างเงี้ยพอผิดตัวนึงเนี่ยคุณอาจจะ NAV หายไป 20% เลย แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเขาเริ่มเรียนรู้มากขึ้นแล้วว่าเฮ้ยพวกนี้ก็ความเสี่ยงสูงนะหลังๆเนี่ย หุ้นกู้หรือหุ้นในบริษัทหนึ่งๆเนี่ยนะครับอาจจะน้อยมากแล้วเขาก็จะไปเทียบกับมูลค่าของ SET เนาะเป็น benchmark ถ้าบริษัทใหญ่หน่อยเขาอาจจะถือเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยนะผมเชื่อว่าอาจจะกระทบ NAV แค่เปอร์เซ็นต์ 2% หลายคนถ้าถือกองรวมผมว่าไม่ค่อยน่าเป็นห่วง เพราะว่าต่อให้ตัวเนี้ยมัน write off หรือขาดทุนหรือว่าปิดกิจการเลยถือว่าตีว่าเป็นศูนย์เนี่ยก็ยังขาดทุนแค่นี้ประมาณเปอร์เซ็นต์ 2% ของทั้งพอร์ตแต่อย่างที่บอกว่าถ้าคุณถือหุ้นกู้เองโดยตรงคำถามคือ เงินที่คุณไปซื้อหุ้นกู้ตัวเนี้ย สัดส่วนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินคุณทั้งหมดเช่นคุณซื้อไป100,000แต่เงินคุณมี10 ล้านกับเงินคุณมี100 ล้านอันนั้นแหละครับก็จะดูว่าผลกระทบคุณมีแค่ไหนแต่ถ้าคุณซื้อไปคุณมีเงิน500,000แต่คุณซื้อตัวนี้ไป100,000เนี่ยเท่ากับว่าคุณก็หายไป 20% แล้ว นะเพราะฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าเงินไม่เยอะพอถ้าความรู้ไม่เยอะพอ พูดตามตรงครับซื้อผ่านกองทุนรวมเนี่ยถึงแม้ผลตอบแทนอาจจะดูไม่หวือหวาไม่เร้าใจเท่ากับการลงทุนเองเนี่ย แต่การกระจายความเสี่ยงเขาดีกว่าเยอะครับ